ครับเมื่อกี้ครับ
ค่ะ หวัดดีค่ะ
วันนี้มาตามในทางเมื่อกี้ได้อนะครับสำหรับเลขลาวพัฒนาอีก
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเนาะของสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ก่อนหวยออกเด้อนะครับ ว่าเมื่อกี้เราจะฝันยังเพิ่มเติมบ่เอาเลขไปเสี่ยงบ่หาเสี่ยงดีก็จะได้ประหยัดทุนเนาะเนาะ
ค่ะ
ไอ้ที่อืมกับมี FC ก็แบ่งความคิดน้ำใจกันมาเรื่อยๆเนาะไม่ตี
ค่ะ
ไงเจก็ได้นะครับ อืมขอบคุณเพิ่นเนี่ย
สาธุขอให้ถูกหลายๆแล้วจ้ะมื้อนี้เฮงๆรวยๆ
อืมโอ้ย
ซื้อกับไผก็ถูกจ้ะ
ครับถือก็ไปกระถูกเนาะ
ที่จับตัวใดก็แม่น
อืมอืม
ค่ะ
สาธุสาธุจ้ะ
ครับเราให้โชคมานี่เด้เด้เด้อืมอืมครับอืมก็ถือว่า FC ก็แบ่งปันน้ำจิตน้ำใจมาเกียด้วยเนาะนะครับก็ดีใจนำเนาะ
สาธุจ้ะก็เป็นกัลยาณมิตร
สำหรับ ใจดีเนาะ FC เฮามีแต่ผู้ใจดีเนาะ
ที่ดี มีแต่ผู้
ใจดีใจงาม
รวยๆสวยงาม
อืม ครับผม
สาธุจ้ะ
FC ก็อยากให้
เป็นน้ำเป็นเป็นน้ำ
อ่า
น้ำใจติ น้ำเกลือ
น้ำเกลือ
น้ำ
น้ำเกลือจะโล่งหัวใจเหรอ
เป็นน้ำทิพย์ชโลมหัวใจ
แต่โอ้ นึกว่าน้ำเกลือ
น้ำเกลือมันแต่เค็มแท้ว่าติ
คิดบอกแล้ว
ถ่ายคลิปมื้อนี้มีแต่ได้หัวตลกจังเลย มันก็เด้อ
โอ้ก็พี่ด้วยเด้อ
ไอ้ข่อยสอบเจ้าก็เฮ็ดให้ข่อยหัว
เอาผมไม่อยากให้เครียดเข้ามาน่ะ
เฮ้ย
บ่อยากให้โศกเศร้า
เออไว้โศกอืมเลยบอกพ่อถึงว่ารั่วสินี่ละ
มัน ลืม ๆ ไปว่าติ
อืมเฮาซีเรียสอะไรก็ว่าดี
มันดี
เออ มันบั่นทอน มันบั่นทอนชีวิตเฮาเฮ็ดให้เฮาทุกข์อืมบ่อยากให้ทุกข์ดอกทุกข์มันทุกข์ทุกคนล่ะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดให้เฮาอยู่กับทุกข์ได้นะอืมต้องเรียนรู้อยู่กับมันนะครับ
ก็อยู่จั่งซี้ล่ะก็อยู่จั่ง
เราต้อง
อืม
ซี้ล่ะ
เราต้องทำใจว่าติ
อืมเนี่ยเอออย่าไป
ก็อยู่นำจั่งซี้ล่ะ
อย่าถูกหลายเอาพอดีพองามเนาะ
อืม
เคี่ยวไว้น้ำแน่นะครับซื้อหวยยังมีถือมีผิดเนาะอืม เรียกผัวผิดชีวิตจนตายนะว่าเด้อไม่ตีว่า
เรียกแต่ผัวผิดผิดจนตายเขาว่า
เออนะเออ
เรียกบ่ถูก
เรียกตาอายุยี่สิบสอง
เจ้เจ้าอะ
เรียกเรียกบ่ถูก
ก็ จนมาสี่สิบสาม
อืมเป็นไงพ่อบ้านดีปะ
ดีบ่คะ
ดี
ดีอยู่บ่เปลี่ยนเนาะ
บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนนะครับ เอาเอากล้วยมาแลกก็เปล่า
ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
เอาควายมาแลกเอาบ่ว่า
ถึงถึง
เอาหยอกกันพ่อได้หัวเชียวพี่น้องนะครับ
ถึงอาจจะบ่ได้ผัวรวยคือเพิ่นแต่ว่า
อ่านะครับ
มันก็
บ่ได้เจ้าชู้บ่มีเรื่องอิหยังมา
อืมเจ้าชู้บ่มีเนาะ
บ่มีดอก
บ่มี
มีแต่อยากอยากเงินเมียหาเล่นเนาะ
มีแต่เสียเงิน
ไปมาแล้วอ่ะ อ่าบ่
เสียเงินดีเดะ
ติ
เจ้
ใต้ทีวีน้อยน้อย
อ๋อเห็นเบิดเจ้ายังเห็นของเขา
ติอา
ก็เห็น
น่ะ อืม
เอาไปใส่ถังข้าวสาร
เออ นั่นน่ะ
ก็เห็น
ถังข้าวสารแล้วถังข้าวสารจะหมด
เราก็ไปมาเราก็เห็น
แล้วเราก็บอกเขาไป ไปมาเขา
เห็น
พอเทเขา
ก็เห็นอีก
ก็เห็น
เออ สิ
โอ้
ใต้ใต้พัดลมใต้พัดลมบ่เคยไปจับ
เสี่ยงบ่หวิดดอก ติ
ก็จับก็แม่น
ง่ายเสียงไว้เจ้าเนี่ย
เออ
เมียเมียผัวกับมนุษย์เมียเนี่ยเขาว่า
อ่า
เอ้ามาเขาเรียกเฮาบอกกันพ่อได้มวนเนาะเอาไม่เกมขึ้นเอาไปเสี่ยงว่าเขาฝัน
คิดว่าถ้าเลขเก๋เข้าอย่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 าฝันอย่าอย่าอย่าให้มีเลขเพิ่ม
เพิ่ม จะฝันเพิ่มเติมเหรอ
อย่าให้อันนั้น อันนี้
อืม
ได้นู่น กินนู่นกินนี่
อืม
ก็ฝัน แต่ว่า
ขึ้นฟันวันไหนมาขึ้น
ก็ฝันแค่ยืนยืนย่างออกมา ไอ้ไอ้ข้างไอ้ออกมาจากบ้านแถวบองต้มปลาทูแม่นบ่ล่ะแล้วก็มีผู้เฒ่า
จากบ้านวะ
มาแต่ไสบุแปลกๆ เข้าซอยผิด สงสัยเข้าซอยผิดนะ เพราะว่ามันเรามันเป็นซอยตันเราเป็นซอยส่วนบุคคล
อืม อืมอืม
ไอ้อันย่างมาก็ก็ย่างผ่าน พอย่างผ่านไปฮอดเรือนแม่ป้ากลับมา ก็กลับมาแล้วก็ยิ้ม ยิ้มให้เราก็ย่างออกก็ย่างออก
อืม
ส่ำนั้นเลย
มีแต่ผู้เฒ่ามาหาเสือมาฟันยังเพิ่มเติม
อืม
เป็นผู้เฒ่ายิ้มให้อายุประมาณเท่าไหร่
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วเนาะก็ทำนั้นเนาะมันยังเพิ่มเติมเอ้าเลขเขาแล้วเนาะผู้เฒ่าเขามาเนาะ
ค่ะ ฝันว่า
เขามาพี่ซ้อยได้เขามาได้
ฝันเห็นผู้เฒ่ามายิ้มซื่อซื่อเนาะ
ฟังดีๆอ่าเยี่ยมมือซื้อเพิ่นเขามาเด้เขาเลยเขาแล้วเนาะเขาพี่ซ้อยเนาะนะครับก็
อา จ้ะ
ถือว่าเลขน่าจะเขาแล้วเดี๋ยวเมื่อวานฟันมาได้ก่อนเมื่อวาน
เมื่อวานแกฝันว่าไปห้องใหญ่ๆงามๆแล้วก็เข้าไปแล้วก็มีไอ้ไอ้โซฟาสีเหลืองงามๆคือหลุยส์จ้ะ
อืมอืม
แล้วก็มีคนนั่งอยู่พอเราไปใกล้เป็นพ่อหลวงเราพ่อหลวงรัชกาลที่สิบ
เขาหลวง ครับ
แล้วเก๋อยู่ผู้เดียวบ่มีบ่มีองครักษ์อิหยังบ่มีแล้วเก๋ก็ย่างเข้าไป ก็บ่มีผู้ใดว่าเก๋เก๋ก็ย่างเข้าไป
ไปไหว
ไปกราบ
กลับไปเลย
เท้าเพิ่น
จะเคลียร์ตามบ่
กราบสามเที่ยแล้วบ่ได้กราบหม้องพื้นเดะกราบตรงเท้าเพิ่นเลย
อืม อืมเพิ่นเพิ่นตัดยังนำบ่
บ่เพิ่นเพิ่นไอ้บ่ได้ยิ้ม
ตัวนายยิ้ม
แต่ว่าหน้ายิ้ม
นายยิ้มเสื้อ
อา
อืมก็เลยถอยออกมา
อือถอยมาแล้วเราเราก็ฟ้าวออกไปพอออกไปประตูแล้วเราก็หันมาเพิ่นก็ยังนั่งคือเก่าแล้วก็กลับ
แล้วก็ไป อืม แล้วก็ตื่น
แล้วก็ย่างกลับสักพัก
บ่พอยังอีกแม่นบ่
อือพอ
อืม
บ่มีหยังเพิ่น
ก็เลยฝันเท่านั้น ในวันวานเนี่ย
อา อา
ผมขึ้นเลยไปเสี่ยงก็เลยฝันจะผู้เฒ่าเขามา
จ้ะ อา
เขามาในซอยเฮา
จ้ะ
อืมเรียกน่าจะเขาแล้วเนาะ
จ้ะ
เอาขอขอให้เขาเขาปังๆเด้อแม่เกเนาะ
จ้ะ
นะครับเดี๋ยวซี่เพิ่นได้ชมมามักน้ำมาเยอะก็ลองมาเด้อนะครับมื้อนี้เอานะครับรอสิบก็คือลงสิบเนาะ
ค่ะ
เพิ่นส่งพระชนมายุนะครับ73พรรษาเนาะเกิดพศ2495 วันเกิดเพิ่นวันที่28นะสำหรับในหลวงรัชกาลที่10เอาพี่น้องมักตัวใดลองขัดเอาเรียกเอาเด้อนะครับ ตอนทำนั่นล่ะมันได้ไปกราบเท้าของเพิ่นเนาะรัชกาลที่10ก็ถือว่าฝันดีฝันเป็นมงคลต่อไป
ค่ะ
จ้ะ
นี่ก็ให้พวกพ่อซื้อสิ่งดีๆเนาะนะครับอืม
ค่ะ
ให้สิ่งดีเข้ามา จากนี้จนฮอดปีใหม่ฮอดปีหน้าปีฮื้อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอแต่พอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อนะครับ อืมขอให้ประสบโชค ประสบโชคลาภเนาะบอกเลขตัวใด FC ขอให้เขาขอให้โดน
โอ
ค่ะ
ขอให้ได้แต่เงินเนาะ
้ สาธุขอให้มันเป็นจริง
ค่ะ ขอให้เงินไหลเข้ามาเท
ครับ
ไหลมาเทมา
เงินไหลท่องเงินท่องไหลน่อง
ไหลนอง อิหยังเว้าเว้าคล่องคล่อง
เออยังก็เงินเงินไหลนองทองไหลมา
อือ
นะครับ
นัชชาดิติ
นาชาลิตินะ
สาธุ
สาธุสาธุนะครับเอานะครับก็ถือว่าฟันดีเป็นมงคลในดอกนะครับเพิ่นก็
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าโชคดีเรามีสามีที่ขยันขันแข็งเนาะ
อืม ไปบัดใดก็
อืมน้องเห็นว่าเราเห็นเบียกของทวนเพิ่นนะครับบ่เคยปากแค่เทียให้เว้าเลี้ยงเมียเนี่ยเราบ่เถียงเมียเด้ให้เมียเด้ให้ทีเดียว
มัน อืม
สิเลี้ยงเมียมาเบิด
ที่เหลือ ที่เหลือเมียจัดการหมดติ
สิเลี้ยงเมียด่าเบิด ผมก็ดีแท้ผัวคนว่าด่าเมียเด้
ยากบ่ยากเลาบ่ได้ยากดอกนะ
บอกกับเมียว่าคำเดียวเด้ที่เมียที่เลี้ยงเป็นเมียผู้ด่าเอาได้คำเดียวหรอวะ
เว้าต่อบ่ได้ติ
อาปากได้คำเดียวเด้ที่เหลือเมียเกียไรเบิดนะครับเอานะครับบอกกันหัวหัวมัน
ค่ะ
พอเดี๋ยวหัวหัวหัวกะเฒ่าได้คนเฒ่าเว้าจะน้อยหัวลอยมูลนิธิชีวิตแจ่มใสนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้ามารวยเนี่ยอายุหลายเด้เจ้าที่กินกับว่าเฒ่าเด้
จักปีแล้วหลาย
เพราะว่าคาดแต่หัวลอยนั่นล่ะ
จักปีแล้วคือว่าหลายแท้
อืม
เกิดก่อนเกปีหนึ่งสี่สิบสี่
ปีหนึ่งเนาะ เป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่ปีเดียวนะครับมาแล้วก็สี่สิบสี่เนาะ
บ่ทันหลายดอกส่ำนั้น บ่ทันหลักห้าบ่ทันหลายดอก
ในเก๊กับสี่สามนาะครับก็
แต่ว่าเกเฒ่าก็เราละ
เดี๋ยว เออนะครับแมนอืมมันยิ่งเป็นสละญาติน้ำผัวเฒ่าลืน
อา แม่หญิงมันก็ต้องนั่นเนาะ แม่หญิงมัน แม่หญิงมัน
เออผัวตัวได้ผัวเฒ่าเนี่ยเต้าเฒ่าน้ำผัวเด้
เออ
เออเนาะไม่ตุ๋ยกันเนี่ยแข้งไม่ลี่เหรอเว้ย
คือห่า บ่ ห่าลางคนได้ ได้ผัวเฒ่านี่มันก็เฒ่าซากัน
น่ารักว่ะมันเป็นชั่นญาติผัวได้ลืนเนอะ
เฮ้ย
อืมเนาะเอาบอกกันโมโหมันเถอะพี่น้อง
เฒ่าโลดไผสิเฒ่า
ขอโทษหลายๆนะนอกเรียงหลายไปหน่อยมาเนี่ยนะครับ เห็นไม่เกี่ยวเสาเร็วเล่นตลกสุรฟังเสร็จแล้ว
มื้อนี้เลานั่นอยู่มื้อนี้ เลาบ่เศร้าดอกเนาะ
ว่าได้หวยเนาะนะครับเอาครับในเกนะครับฟันหมู่บ้านเนาะฟันในรัชกาลที่สิบเด้อนะครับ
ค่ะ
เออคนนั่งอยู่ในโถงเนาะนั่งเก้าอี้หลุย
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าผู้ใดเข้าไปเบิ่งไกลๆเป็นนายหลวงรอสิบแล้วก็เลยเข้าไปกราบเพิ่นนะครับเพิ่นก็ส่งยิ้มนิดๆเนาะบ่ได้ยิ้มแบบกว้างนะก็พ่อหัวาเพิ่นยิ้มพ่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่สูนมาอย่างเนาะก็บ่มีไผมาขัดมาขวางนะครับ ก็เลยถอยออกมาครับไปแล้วประตูแล้วเรื่องกลับง่วงก็เพิ่นมา
ก็ยังเห็น
ก็เพิ่นก็ยังอยู่คือเก่านะครับอืมก็เลยตื่นก็ขึ้นเลยไปเสี่ยงเขาฝันนะครับไปฝันเลขเขาแล้วย้ายฝันหยังอีกย้ายมีเลขเพิ่มเติมแล้วก็เลยฝันให้ผู้เฒ่าเขามานะในซอยเพิ่นนะครับ
อ่า
เลยพูดเข้าไปหอนเฮียนพอลุงเนาะถอยออกมาก็เลยมาเห็นแม่เก๋ยิ้มให้แล้วก็ไป
จ้ะ
เอาเพิ่นเขามาก็คงสิเรียกเขาแล้วพี่น้อง มักตัวใดก็เรียกเอาเด้อนะครับในหลวงรัชกาลที่10ทรงพระชนมายุ73 ปี เกิดพศ2495 เกิดวันที่ 28 นะครับก็ขอให้โชคให้ดีไม่ใช่ มักตัวใดก็เรียกเอาพี่น้องนะครับ ขอให้แตก3ตัว2ตัวในงวดนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมิเกอะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าว